เป็นนั้นว่าวันนี้ก็ขอนำนิวรณห้าบระการในมหาพติปรทานาสูตรมาแนะนำท่านก็ขอท่านหลายได้โปรดรับทราบไปดีวา่านี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าผมเป็นภาษาสดาเสเอง ด้านเพื่อป้องกันกันที่จะคิดว่าผมเป็นศาสนาเสียเองก็ขอ,อนำพระบาลีขึ้นต้นโดยย่อพอเป็นนิทัศนะมากล่าวให้ท่านฟังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตร,สงรัสท่านตรัสว่ากัะทันจะพิกวีพิขุธรรมเมสุธรรมานุปัสสีวิหารติเป็นตน้นความในข้อนี้มีว่าดูก่อนพิสุทั้งหลาย ก็อย่างไรพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมอยู่เนืองเนืองอยู่ก็ดูกนที่พิสุทั้งหลายพิสุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้าก็ดูก่อนพิสุทั้งหลายก็อย่างไรพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้า ดูกนพิสุทธิ์ทั้งหลายพิสุในพระธรรมวินัยนี้เมื่อกามฉชันทะความพอใจในกามารมมีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่ากามฉชันทะมีภายในจิตของเราเมื่อกามฉชันทะไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่ากามฉชันทะไม่มีภายในจิตของเรา อันหนึ่งความที่กรรมชันทะอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งกรรมชั้นทะที่เกิดขึ้นแล้วอันหนึ่งกรรมชันทะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นมันน่าจะธรรมละจะตกธรรมละแล้วเนี่ย <c oughs> ย่อมรู้ด้วยประการนั้นด้วยอันหนึ่งกามาันทะที่อันตนละเสียแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งพยาบาทความคิดแช่งสัตว์ให้พินาศมีณในจิตย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทมีอยู่ในจิตของเรา หรือเมื่อพยาบาทไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่พยาบาทอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความที่บาตรอันตนละแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยกระนการนั้นอันหนึ่งทีนมิทะความคลั่นความคลั่งกายละง่วงเหงาทีนมิทะความคลั่งกายนี้หมายถึงความขี้เกียจด้วยความงมงมงงงความงงเห<ป><ป>ง,งาม,มีในจิตย่อมรู้ชัดว่าทีนมิทะมีอยู่ในจิตของเรา หรือว่าทีนมิทะไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชิดชัดว่าทีนมิทะไม่มีภายในจิตของเราอันหนึ่งความทีทีนมิทะอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความละทีนมิทะที่เกิดขึ้นแล้วแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความละทีนมิทะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความดีถีนมิทะอันตนละสิแล้วไม่เกิดขึ้นในกรวการใดย่อมรู้ในกระการนั้นอันนึ่อุเทจจะความฟุ้งซ่านและนำคานใจปีนะนในจิตย่อมรู้ชัดว่าอุเทจจะกุโคจะมีอยู่ในจิตของเราย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาขอโทษหรือว่าเมื่ออุเทจจะไม่มีหน้าในจิต ็ย่อมรู้ชัดว่าอุทจจะไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่อุทจจะจะอันจะเกิด yup. ขึ้นย่อมเกิดข er ึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งการละอุทจจะที่จะเกิดขึ้นแล้วเสียได้โดยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความที่อุทจจะจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นอันตนละใดแล้วไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกโดยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งวิจิิจฉาความเครือบแคลงสงสัยภายในจิตย่อมรู้ชัดว่าวิจิิจฉามีอยู่ในจิตของเราหรือเมื่อวิจิิจฉาไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าวิจิิจฉาไม่มีภายในจิตของเราอันหนึ่งความที่มีจิตกิจฉาอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยการใด ก็ย่อมรู้ดยประการนั้นอันหนึ่งความที่วิจิกิช้าเกิดขึ้นแล้วเสดวยกระการใดย่อมรู้ดยประการนั้นอันหนึ่งความที่วิจิกิช้าตนละแล้วเสดวยประการใดย่อมรู้ดยประการนั้นดังนี้พิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งภายในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมขึ้นความเสื่อมไปภายในบ้างในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมในธรรมบ้างก็หรือสติธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งไว้เฉพาะหน้าแก่เธอ แต่เพียงศักตว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสัตว่าเป็นที่อาศัยระลึกย่ยอมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้าอย่างนี้นี่เนื้อของพระบาล,ลีที่องค์สมเด็จพระจินทรสีบรมศาสัดาสมมาสมุทธเจ้นานำมาสอน ในตอนต้นเป็นสมถะภาวนาในตอนหลังเป็นวิปสนาภาวนาตอนนี้ก็มาคุยกันคุยกันถึงเรื่องที่พระพุทธเจ,จ้าทรงตรัสว่าน,นิวรณ์ห้ารายการนัก็มีอยู่หนึ่งคามฉันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนิมนวนคือสัมผัสที่เรามีความต้องการ ที่อย่างหนึ่งสองโทสะและพยาบาทคือการคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นอย่างหนึ่งสามีนมิทะความง่เหงาเหานอนอย่างหนึ่งสี่อุตจักกุกุจักความฟุ้งสั้นแหลคาญอย่างหนึ่งห้าวิจิกิจฉาความสงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง นี่รวมแล้วก็มีอยู่ห้าอย่างนี้ถ้าเราจะพิจารณาตามคําแนะนําขององค์สมเด็จตัะสมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้ถ้า,ายึดจิตจิตานุปัสสนามหาติิปฐานเป็นศูนย์ท่านบอกว่าจิตเรามีความรู้สึกว่านิวนรห้าประการคือกามฉชันทะปพยาบาทโอเทจักุกุกจะะธีนมิทัะวิจิกิจฉา มันเกิดขึ้นในจิตของเราเราก็รู้ว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในจิตของเราหรือว่าสิ่งทั้งห้าประการนี้มันไม่เกิดในจิตของเราเราก็รู้ว่ามันไม่เกิดในจิตของเราแล้วสิ่งทั้งห้าประการที่มันเกิดขึ้นแล้วเราละไปได้ด้วยอาการอย่างไรเราก็มีอารมณ์รู้อยู่ว่าเราละไปได้ด้วยอาการอย่างไร นี่ชื่อว่าอาจิตเข้าไปรู้ไว้เป็นด้านสมถะภาวนาเท่าที่เข้าใจแล้วหีือยังถ้าเป็นผมฟังเองผมก็ไม่เข้าใจแได้ว่าผู้ท่านรับฟังผู้ท่านเข้าใจหรือเปล่าผมก็เข้าใจว่าท่านยังไม่เข้าใจ หรือว่าบางท่านที่ศึกษามาแล้วอาจจะเข้าใจดีสําหรับพระเก่าและนักปฏิบัติเก่าสําหรับนักปฏิบัติใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจก็เลยถือโมเมยว่าท่านยังไม่เข้าใจไว้ก่อนขอแนะนําตามคําสอนขององค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการมาฉันทะมันเกิดขึ้นในจิตของเราอารมณ์รัก รักรูปสวยจะเป็นรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุก็ช่างเหมือนกันหมดอย่าไปมุ่งเอาแต่เฉพาะคนอย่างเดียวขึ้นชื่อว่ารูปสวยไม่ว่ารูปอะไรทั้งหมดเป็นรูปเหมือนกันถ้าเราพอใจในรูปสวยคิดว่ามันจะสวยทรงตัวนี่เป็นกิเลสเสียงเพราะ เสียงคนเ,เสียงสัตว์เสียงเสดสีดีเป่าคนดนตรีเสียงของสีกันเสียงไม้กระทบกันเสียงโลหะกระทบกันถ้าติดใจในเสียงนั้นเป็นกิเลสเป็นกรมฉันทะกลิ่นหอมจะเป็นกลิ่นอะไรก็ช่างถ้าใจยังติดอยู่ในกลิ่นหอมยังจัดว่าเป็นกิเลสรสอร่อยถ้าเราติดในรสก็เป็นกิเลส อาการสัมผัสทางกายถ้าพอใจในการสัมผัสมันก็เป็นกิเลสเนี่ยอาการห้าอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นในจิตของเราหรือเปล่าท่านให้พิจารณาว่าเสมอจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานนี่เป็นตัวยืนถ้าเราจะเดินเป็นกรรมฐานที่อาการจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานเสร็จแล้วแล้วก็เสร็จ ท่านบอกว่ามหาสติประธานให้เอาสติเข้าไปคุมจิตไว้เสมอนี่สมมติว่าถ้าการมาฉันนธาประเภทนี้ไม่เกิดขึ้นเราจะหักล้างมันเวลาที่มันไม่เกิดขึ้นมีอารมณ์โปรง่งเราก็รู้ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องคุณละเอาว่าถ้าไม่เกิดขึ้นแล้วเราจะหักล้างมันด้วยวิธีไหน วิธีที่จะหักล้างกรรมชันทะนั่นก็คือต้องใช้อาสุป,ปรกรรมฐานเพราะไม่ต้องสินะในมหาปฏิปทานัสูตรก็มีปฏิโกเดสัญญาอาการสามสิบสองที่เราฟังกันมาแล้วว่าร่างกายของคนและสัตว์มันมีสภาวะสุกปรกแบ่งส่วนออกไปอาการสามสิบสองเต็มไปด้วยความสกปรกสโสโครกนึกเอาคนแล้วกัน โอจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำน้องสะเลน้ำลายอันนี้มันสะอาดและมันสกปรกหรือว่าธาตุบับเอาจิตถอยลงไปหาตัวตนธาตุสีที่ประคุมกันก็นมาร่างกายมันเป็นของสะอาดและสกปรกนี่เราศึกษากันมาแล้วมันเป็นของสกปรกรีอว่านาวาสีตองน้อมเข้าไปนอนอีก นวสีนั่นก็คือหมายความว่าคนที่ตายแล้ววันหนึ่งสองวันสาวันห้าวันสิบวันก็ว่าเลือไปมันขึ้นเน่าอืดพอถึงกระทั่ง้ำเหลืองไหลแล้วก็ร่างกายโทมลงมาเหลือแต่กระดูกเป็นต้นอาการทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของร่างกายที่เราคอใจมันเป็นของน่ารักหรือว่าน่าเกลียด มีการศึกษาในเรื่องนิวรณ์ต้องถอยหลังไปอาการตัวนี้คือว,าว่านาสีก็ดีธาสีก็ดีปริโกละบักก็ดีทั้งสามดัก,การนี้เป็นเครื่องหักล้างกามฉันทะเราพิจารณาว่าสิ่งที่เราต้องการว่ามันสวยสดงามในความจริงมันสกปรกเหลือแสนมันมีสภาพมันก็ถงอุจจาระ เคลื่อนที่ได้ให้วิจรารณาแบบนี้นะจะมานั่งว่ากันละเอียดจี้กันจุดแต่มันก็นไม่ไหวถอยหลังไปดูตัวเดิมถ้าเราพิจรารณาอย่างนี้ว่าเสมออในจิตเป็นสมาธิจิตทรงตัวจริงๆอารมณ์จิตก็จะรู้สึกว่าร่างกายของคนและสัตว์ที่เราหลงรักนํามันเป็นของสุปกปลกอารมณ์เบื่อที่เรียกกันว่านิพิทาานมันก็จะรากฏ ถ้าอารมณ์ทรงตัวจิตวางเฉยในความพอใจในความรักระหว่างเพศมันก็จะปรากฏที่เรียกว่าสังขารุปเกปขาญาณหรือว่าถ้าด้านว่าด้านสมถะก็เรียกว่าตัวสมาธิทรงตัวอุเบกขาในสมาธิเกิดขึ้นอารมณ์เกลียดอารมณ์รังเกียดร่างกายเป็นเอกาตาอารมณ์เป็นอารมณ์ทรงตัว และความวางเฉยที่าร่างกายของคนแลสัตว์เป็นของน่าเกลียดเป็นที่ไม่พอใจใจเรามีความสบายไม่หลงไหลไปฝันในร่างกายมันก็ปรากฏอย่างนี้เรียกว่าเบี้วารมในด้านสมถะภาวนาเป็นนั้นว่าถ้ารมอย่างนี้เกิดขึ้นจิตเราก็รู้ว่านี่เราสามารถตัดนิวรณ์ได้ด้วยข้อาสายหนึ่ง ปริกูละบับพิจารณา,าการสามทิบสองสองธาตุมบับพิจารณาด้วยหน้าของธาตุสี่สามนวสีระบับพิจารณาด้วยเมื่อมีสภาพร่างกายเหมือนกัสาสบากศพตอนนี้ถ้าหากว่าสําหรับมีวรตัวทีสองความโกรธความเียบัตดไม่เกิดขึ้นกับจิตหรือเปล่าถ้าเกิดขึ้นจิตเราก็รู้อยู่ว่าเกิดขึ้นต้องเอาสติเข้าไปคุมไว้เสมอ นี่ได้รู้มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องหาทางหักล้างให้มันพินาศไปวิธีหักล้างความโกรธและความพยาบามนี่ความจริงอยู่ท้ายนะแต่ผมอเอามาใชา่ก่อนเอามาใช้แต่ตอนนี้ตอนนี้ท่านบอกให้รู้อยู่แต่ผมคิดว่ารู้อยู่แล้วก็ทําลายเสียเลยถ้าไม่เกิดนั่นแล้วก็ใช้พรมีหารสี่ซึ่งมีอารมณ์ตรงกันข้าม ความโกรธความเย้บาดเป็นอารมณ์แห่งความโหดร้ายแต่ว่าพรามิหารสี่เป็นอารมณ์แห่งความรักสงสารซึ่งมีอาการต่างกันโดยที่เรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนทุกคนในโลกที่เกิดมานี้ไม่มีใครต้องการศัตรูคนทุกคนต้องการความเป็นมิตร และจิตทุกอย่างที่ทําไปก็ทําไปว่าคิดว่ามันดีแต่ถ้าว่าที่เกิดไม่ถูกใจเราขึ้นมาเป็นที่ไม่ชอบใจเราทั้งการกระทําของเขากนดีการพูดก็ดีนั่นก็เป็นเพราะว่าการรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าการหลงผิดของเขาเราจะทํายังไงกับเขามันก็ทําอย่างนั้นจิตเราก็ให้อาภัยเป็นอาภัยทานเสีย โดยมีความรู้สึกว่านี่เขาหลงผิดไปเลนเนื้อแท้จริงๆเขาไม่มีความต้องการอย่างนั้นนี่สําหรับในมหาปติประธานได้ใช้พรมิหารสี่คือเมตตากรุณาสม,มนตการเป็นเครื่องหักล้างอารมณ์ความโกรธและความเสียาบาดความจริงอารมณ์อย่างนี้ควรจะมีประจำจิตกันตั้งแต่ลืมตาขึ้นมามีความรู้สึกนอนตื่นกันแล้ว พิจารณาว่าร่างกายของคนแสัตว์สุปรกเราจะให้อาภาัาายกับบคุคคลผู้กระทำความผิดโดยมีความเข้าใจผิดคิดว่า,าการอย่านั้นมันเป็นของดีจัดเป็นอภัยทานอย่างนี้เมื่อจิตเราทรงได้การอย่างนี้ก็ชื่อว่าเราหาักร้างความโกรธความเจ็บบาดได้ แล้จิตเราก็รู้ว่านี่เราหักล้างในความกรธวความจำเปบาปพยาบาทเช่นได้โดยการของพมีหารสีก็จาไว้ได้จิตใจของเราแค่ทรงพอมีหารสีเป็นปกตินี่มาความง่วงเหงาหอนนอนผีนี่มิทจิตคลายกายคลายกับไมมกายขี้เกียจไอตัวง่วงขึ้นมาเนี่ยมันขี้เกียจไดอความง่วงเหงาหอนนอนเกิดขึ้นเรารู้ชัดว่านี่ความง่วงมันเกิดขึ้นแล้ว ต่การความง่วงมันเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่แลาวถ้บอกว่าถ้าไม่ง่วงเหงาเขานอนเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่ในเมื่อความง่วงเกิดขึ้นแล้วเราหักล้างทําลายไปด้วยอาการอย่างใดเรารู้อาการอย่างนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาใช้อาการหักล้างพระพุทธเจ้าทรงเคยแนะนําพระมุคลลาในขณะที่ไปเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าเขา ตอนนั้นเกิดความง่วงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไปแนะนําว่าโมคลานะถ้าความง่วงมันเกิดขึ้นเธอจงลืมตาให้กวา้างเอามือขยี้ตาบ้างเงั้ยดูดาวเสบ้างเอาน้ําล้างหน้าเสบ้างลุกขึ้นเดินเสบ้างมันจะได้คลายความง่วงถ้าการง่วงกับการเพลียต้องระวังให้ดี บางทีตอนกลางวันเรามีงานหนักไม่ได้พักไม่ได้พอนร่างกายมันเพลียต้องการพักผ่อนอาจจะเข้าใจว่าความโมง่ก็ไดต้องระวังในครับดังนั้นในเวลาหัวค่ําก็ไม่ควรจะใช้ความพยายามให้มากนักควบคุมกําลังใจพอสมควรก็นอนพักผ่อน ตื่นขึ้นตอนดึกจิตใจเราสบายร่างกายมีร่างกายมีกําลังดีหายาการเหืยก็เร่งรัดปฏิบัติความดีก็ดีสี่องค์สมเด็จปจินณสีกลาหรืออุตจักุกุจกจะอารมณ์ที่มีการฟุ้งซ่านและลำคาญอารมณ์ฟุ้งซ่านและลำคาญน,นี่นี่เวลานี้เราศึกษาในมหาปฏิบัติฐานสูตรจิตเรารู้อยู่ว่าเวลานี้มันฟุ้งเลอกเกิน ควบคุมกำลังใจไม่อยู่องค์สมเด็จพระบรมครูบอกให้หันเข้าไปใช้อนาปานุสติรือว่าอนาปานุสติมหาสิบฐา,านการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกตอนนี้ไม่ต้องภาวน,นาหรือไม่ต้องพิจรารณาถ้าไปภาวน,นาและพิจรารณาเข้ามันจะฟงใหญ่ ก็เลยไม่ต้องภาวนาและไม่ต้องพิจารณาเอาแต่เพียงว่าเรากําหนดรู้เอาเอากันแต่เพียงว่ากําหนดรู้ลมหายใจเข้าใะออกเวลานี้ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเอาไม่แค่ลมหายใจให้จิตเปนอยู่เฉพาะลมหายใจเวลาให้ใจออกก็รู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ต่การทำอย่างนี้อย่าทำให้มากนะักทำระยะเวลาสั้นๆสองน,นาทีสามนาทีห้านาทีสิบนาทีเป็นอย่างมากเห็นว่าถ้ามันจะสั้นจริงๆแล้วก็เลิกมันซเลยถ้าทนไม่ไหวจริงๆเลิกเพราตามธรรมดาจิตเราจะเป็นดังนั่งบังคับให้มันส่งตัวจริงๆไม่ได้แต่ว่ามันมีสภาพท่องเที่ยวมานาน แล้วก็เวลาทําก็ไม่ควรจะตั้งเวลาแน่นอนเวลาไหนสบ,บายนั่งท่านไหนยืนท่านไหนนอนท่านไหนเดินอยู่ใช้ได้หมดไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิให้มันเป่งที่อย่างเดียวนี่วิจิกรจิชาข้อสุดท้ายความสงสัยในคำสั่งและคำสอนขอ,ององค์สมเด็จะส,สัมาสมพุทธเจา้าตอนนี้น่าจะสงสัยมากที่สุดก็คือร่างกายสกขรก เราก็ไปดูที่คนที่เรารักที่เราเห็นมาสวยรุบสวยนักเสียงเพราะนักกลิ่นหอมนักอะไรเนี่ยไปดูจริงๆใกล้ๆเวลาที่แกถ่ายอุจาระปัสสาวะออกมาแล้วไปดูที่ว่าอุจาระปัสสาวะของแกจะมาสะอาดหรือสกปรกอุจาระเป็นอาหารที่กินเข้าไปปัสสาวะเป็นน้ําที่ดื่มเข้าไป เวลาที่แกถ่ายก็ไปเรามากินเรามาดื่มได้ไหมแกจะง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องว่าแต่กันละเอียดน,นั่งนึกเัาว่าร่างกายทางร่างกายมันมีอะไรบ้างหันไปดูปริภูระบบแล้วหันไปดูธาตุสี่แล้วก็หันไปดูนวสีก้าวว่าท่านกล่าวว่ายังไง ว่าแสภาพที่พระพุทธเจ้ากล,าาลก่าวว่าสกปรกน้ำมันสกปรกจริงไหมตอนนี้ต่อมาก็มาในตอนท้ายบอกว่าจงอยายึดถือร่างกายคือว่าธรรมอารมณ์อารมณ์ที่เป็นธรรมส่วนนี้ไม่ใช่กายคือการมชันทะพยา,ยามบาทอุตจัะอุตจัระอะไรกันแล้วก็วิจิกิจฉาความสงสัยหรือว่าความง่วงเหงาหวนอน ทั้งหมดนี้ท่านบอกว่าจองอย่ายึดถือมันเลยย่าถือมันไว้อย่าให้มันมีอยู่ในใจเพราะว่าถ้ามันมีอยู่มันก็สร้างแต่ความร้อนรอนไม่มีความสุขอย่ายึดถือมันเป็นอารมณ์ขึ้นชื่อว่ารูปสวยเสียงเพราะทิ้งไปจากอารมณ์ของจิตเพราะร่างกายนี้มันไม่มีอะไรเป็นราวถึงเรามันมีไม่มีสภาพทรงตัวมันเต็ไมไปด้วยความสกปรก อารมณ์แห่งความโกรธความพัาบาทก็จงทิ้งไปเสียเนี่ยความพุ่งสานจงควบคุมกําลังใจให้ทรงตัวขึ้นเชื่อว่าความสงสัยในสภาวะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายและโลกนี้เป็นอนิจังทุกอย่างของโลกมันไม่เที่ยงสภาวะของโลกมันเป็นทุกขงังมันเป็นทุกข์มันก็สลายตัวไปในที่สุด ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีการทรงตัวแล้วเรายังยะถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่เพื่อประโยชน์อะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเมื่อเห็นแล้วก็สักตะว่าเห็นจงอย่าเข้าใจว่ามันเป็นเราเป็นของเราจงคิดไว้แต่เพียงว่าไอ้เจ้าร่างกายเราร่างกายเขาที่เป็นอารมณ์สร้างในวอนนี มันก็สักแตว่าเป็นที่อาศัยของจิตเท่านั้นมันเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความสกปรกมันเป็นสภาวะเป็นปัจจัยที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความรักขจิตมันเป็นสภาวะที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความโกรธความเยาบาดเป็นปัจจัยของความชั่วเราจะไม่ยอมรับนับถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไป เราไม่ยอมยึดถือในร่างกายด้วยแล้วก็ไม่ยอมยึดถือในวัตถุทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเราถือว่าตายแล้วก็ไปไม่ได้เกาะมันไว้ใจก็เป็นทุกข์อารมณ์ของเราจะเป็นสุขได้เพื่อนึงเราไม่ติดในร่างกายและเราก็ไม่ติดในวัตถุทั้งหลายอารมณ์ใจของเราก็จะเข้าถึงที่สุดของความทุกข์คือพระนิพพานอรบันดาพโยคาวาจรทุกท่านการเวล าที่จะแนะนํากันวันนี้รีบพูดไปหน่อยเพราะว่าเรื่องยาวขอทุกท่านจงทรงอารมณ์พิจารณาตามที่แนะนํามาแล้วนี้และก็ทบทวนมาตั้งแต่ต้นจงกระทั่งถึงบทนี้เพื่อจิตบริสุทธิ์ของท่านจึงกว่าอยู่ถึงเวลาอันสมควรที่หันเทียนที่จะเห็นว่ามันจะสมควรของท่าน จะเลิกมันไลไก็เลิกได้ตามอัธยาศัยเวลาปฏิบัติจะนั่งกันดอยจะจยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้จะ,ไดจะนั่งท่านันคสมาธิภาพเทียบนั่งเก้าอี้ห้อยขาได้ทุกอย่างทางกายให้มันดีเขไว้จะไปฝืนมันใจจะได้มีความสะดวกเราสมบัติวันนี้ก็ขอ,อยุติคำแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้